สวัสดีค่ะ วันนี้โดรนสากลนะคะกำลังจะไปถ่ายภาพแผนที่ในนานะคะ โดยใช้โดรนตัวใหม่นะคะ Mavic 3M ลูกค้าคนนี้จะเป็นลูกค้าที่เราดูแลเรื่องการพ่นมาตลอดเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าเขา complain มาว่าข้าวในนาเขามีอาการเหลืองแล้วก็ไหม้ที่ปลายใบนะคะ ทีนี้ทางทีมของสากลเนี่ยค่ะ ก็เลยจะลองเอาโดรนตัวใหม่ Mavic 3M นะคะ ไปถ่ายแล้วก็วิเคราะห์สภาพของข้าวในนานะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่จะถึงนาแล้ว ออกจากหมู่บ้านจัดสรรแล้วเป็นนาเฉย นี่แปลงนี้เลย ถึงแล้ว นี่โดรนตัวเล็กของเรานะคะ Mavic 3M อันนี้เป็นเสา DRTK2 นะคะ แล้วก็ใส่แบตเข้าไป
Taking off. Home point updated.
เห็นไหมอันนี้คือโหมด Multispectrum นะครับ เราจะเห็นว่าพืชเนี่ยมันเป็นอะไรกันบ้าง อันนี้เราเปรียบเทียบเลยระหว่างแปลงที่มีปัญหากับแปลงข้างๆนะครับ อันนี้คือแปลงที่มีปัญหาเนาะ มันก็จะมีความเนี่ยเราจะเห็นมีเฉดสีหลาย ๆ สีเกิดขึ้นรอบๆขอบแปลง อันนี้คือเป็นแปลงที่มีปัญหา แต่อันนี้คือแปลงที่ไม่มีปัญหา สีแดงอันนี้หมายความว่าพืชผลข้างล่างเนี่ยเป็นสีเขียวเยอะที่ขึ้นสีแดงตรงนี้ เปรียบเทียบกันชัดเจน ส่วนตรงนี้ก็คือแปลงที่ยังเพิ่งหว่านไปยังเป็นดินอยู่เลยนี่
เป็นดิน
ถ้าเปิดตรงนี้จะเห็นชัดเห็นไหมเป็นดินเป็นน้ำเป็นดินเป็นน้ำอยู่ หน้าที่ของเราตอนนี้ก็คือถ่ายรูปทั้งแปลงเนี่ยแล้วก็เอาไปใช้ Terra ในการ generate ทั้งแปลงออกมา
DJI Terra คืออะไรคะ
มันก็คือโปรแกรมที่ใช้ในการบินโดรน Enterprise เนี่ยครับ ซึ่งจะใช้ร่วมกับเสา RTK เนาะไอ DJI Terra เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันหลักๆ ที่ใช้ในการเกษตรใน2ฟังก์ชัน ก็คือการทำแผนที่เป็น 3 มิติสำหรับการไต่ในพื้นที่สูงชัน แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น Multispectrum ตัวนี้นี่แหละที่เรากำลังใช้อยู่ครับ ไอโดรนตัวนี้นี่ก็สามารถแบ่งเฉดสีของผลผลิตข้างล่างเนี่ยได้ 6 ระดับนะครับ ก็เอาไว้ดูได้หมดเลย เห็นไหมว่ามันเห็นแม้กระทั่งรอยรถไถอะ <laughs> ที่อยู่ตรงดินอะตรงเนี้ยสุดยอดเหมือนกันนะ เป็นก้าวต่อไปของวงการการเกษตร
เดี๋ยวเรามาดูอาการข้าวในนากันนะคะว่ามันมีอาการยังไงเนาะข้าวเนี่ยจะมีอาการเหลืองมากกว่า คิดว่าน่าจะมีอาการของเชื้อราระบาดร่วมด้วย เนื่องจากข้าวเนี่ยมีอาการเหลืองแล้วก็ไหม้ที่ปลายใบลงมานะคะ ซึ่งมันเป็นอาการเด่นของเชื้อราเลย แล้วก็จากการที่คุยกับเกษตรกรเมื่อกี้เนาะแกบอกว่าสาเหตุหลักๆก็คือข้าวไม่กินปุ๋ย 2 ก็คือมีอาการระบาดของเชื้อราร่วมด้วยทำให้เกิดโรคไหม้ที่ใบ 3เนี่ยก็คือเกี่ยวข้องกับสภาพอากาศ โดยที่สภาพอากาศเนี่ยค่ะคือช่วงเนี้ยปีเนี้ยเชียงรายเป็นปีที่อากาศค่อนข้างเย็นส่งผลให้กับข้าวเนี่ยมันมีอาการหยุดชะงัก อาการสำคัญเนี่ยก็คือทำให้ข้าวเนี่ยขาดธาตุรองเสริมที่สำคัญก็คือจะเป็นพวกเหล็กกับสังกะสีนะคะ มันจะทำให้ข้าวเนี่ยไม่ค่อยยืดมาก แล้วก็มีอาการเหลือง เป็นไงบ้าง
ฮะ
เป็นไงบ้างวันนี้
เร็วมาก เร็วกว่าทำโดรนเกษตรอีก
แบตเตอรี่1ก้อนของ Mavic 3M นี่อยู่ได้นานเนาะ
อยู่ได้ 45 นาทีโดยประมาณ คือบินเนี่ยอันนี้มันที่นี่มันประมาณ 10 ไร่กับเกือบ 11 ไร่ก็ใช้เวลาแค่นาทีกว่าๆเองเสร็จละ
ไม่ถึง5นาที ข้างหลังเป็นไงบ้าง สบายเลยถ้าเรามีโดรน Mavic 3M เนาะ
อืม
ก็คือเราไม่ต้องใช้โดรนเกษตรในการบินทำแผนเลย แผนที่หลักๆก็จะมาจากโดรน Mavic ตัวนี้
ที่มันสบายหลักๆเลยก็คือ เราไม่ต้องไปเดินดูอะว่ามันเป็นอะไรอะ
อืม ใช่
แล้วคือแค่1 นาทีนิดๆอะทั้งแปลงเราสามารถเก็บข้อมูลมาได้หมดละ
ใช่
ที่เหลือก็ให้คอมจัดการ
อันนี้ถ้ายิ่งเป็นสเกลของพืชสวนที่แบบอยู่ในภูมิประเทศที่ลำบากนี่ก็ยิ่งสบายไปกว่านี้เลย
สบาย
สบายเลย
เพื่อสวนนี่ก็คือไม่ต้องปีนต้นไม้กันละ
อืม
เอาโดรนบินเนี่ยก็เห็นไปตั้งแต่ยอดเดินยอดไปจนถึงรากที่อยู่เหนือดิน
อย่างวันนี้นี่เรามาในนาเนี่ยนามันเป็นโรคทีหนึ่งคือเราสังเกตได้ง่ายไงเนาะเพราะว่ามันอยู่ในที่ราบแต่ว่าถ้าอย่างแบบเป็นผลไม้หรือว่าเป็นอะไรที่มันเป็นทรงพุ่มแล้วก็ยิ่งอยู่บนดอยอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งสังเกตอาการของพืชได้ยากกว่านาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเข้ามาตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีกว่า
ใช่แล้วก็โดยเฉพาะไอ้พวกโรคที่มันเกิดตรงเรือนยอดอ่ะ
อืม สูงๆใช่ไหม
พวกแมลงกินยอดของยางพาราอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถดูอัตราการติดดอกได้ด้วยอย่างพวกดอกลำไยอ่ะ
อืม อืม ทุเรียนด้วยเนาะเออถึง
ทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยว่าใช้โดรนเกษตรไปช่วยจริงๆโดรนเกษตรนี่มันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะก็คือมันทำให้ทรงพุ่มอะกระพือแล้วมันจะสามารถทำให้อัตราการผสมเกสรดีขึ้นได้อีก
อืม อืมใช่
คล้ายๆ